อ่ะตอนนี้ออกจาก โทรโซ่นะครับมาต่ออีกงานหนึ่ง เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้มาเจอบรรยากาศแบบนี้เดี๋ยวมาดูว่า บรรยากาศในงานเป็นยังไงกันนะครับ ต้องลงทะเบียน เดี๋ยวต้องรอชิเกะกันไหม มีปลาวางขายหมดเลย โอ้ ชวาดอยครับ ทุกคน ชวาดอย อืมคนหาเยอะนะชวาดอยนะ ชินชวะ ตอนโจตัวนี้ เป็นโจตัวนี้ผิวเงาครับ โจผิวเงานะ มีจะมีทามาสบะด้วย แบมระวังขา เป็นงานอีเวนต์เดี๋ยวอะไรไปดูเดี๋ยวผมไปถามข้อมูลชิเกะอีกทีนะครับเขาพาแวะเข้ามาดู เปิดประสบการณ์อีกหนึ่งประสบการณ์ครับ เป็นแบบว่าปลาแบบฟาร์มต่างๆเอาปลามารวมในนี้ ก็จะมีปลาที่เป็นปลาถุงปลาถุงแบบนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนปลาที่เป็นปลาเป็นปลาบ่อ สงสัยจับฉลากซื้อเหมือนเดิมแล้ว มาดูชินค่อยฟาร์ม เป็นปลา ชวะดอยนะครับ สวยนะแต่ว่าเหงือกมันอ้าในตัวชวะตัวตัวนี้นะครับ สีนี่ครบกิ๊บเลยแต่ว่าเหงือกเหงือกอ้า อ่านี่ปลาวาไรตี้ใครชอบ มาโซมาสกวะบาเกะมีคุมงริว โอกิบะ ชิโคคุริว โอ้โห สุดยอดตัวนี้สุดยอดครับ สวยสวยชอบชอบชอบ เจ๋งอ่ะ เดี๋ยวพาชมไปเรื่อยๆนะครับผมก็เพิ่งมาเห็นนะผมไม่ไม่รู้นะว่ามีงานแบบนี้เพิ่งมาเห็นพร้อมกับทุกท่านนี่แหละครับ โอ้บ่อนี้สีจัดมาก
Bah ouais. Mais c'est pour ça que je t'ai dit, on a bien, on n'a pas finalement, on n'est pas retourné pour le nouveau adresse.
ตัวนั้นท่านน่าจะชอบ ตันโจสวย โคจกุก็สวยครับ อืม เป็นอิคิวโคคุริวนะครับ นี่เป็นสาย อืมโคจกุสวยนะ โคจกุหุ่นบึกแล้วครับ ได้นะ นี่ งานอะไรอ่ะนี่ครับเป็นการเป็นงานที่รวมแบบหลายฟาร์มนะครับ งานอะไรโนกามิ โนอะไร Nagaoka Sale ไม่ใช่โนกามิ มีฟาร์มต่างๆที่เข้ามาขายในนี้ คาเนโกะมารุโดโนกามิ โอซุมิอะไรเนี่ย อะไรเยอะแยะไปหมดอ่ะ ไม่แน่นะว่าน่าจะได้ปลาที่นี่นะ ก็ไปที่ Thaicarp ตัวมโลเต็งตัวนั้นสวยมากเลยครับ เรียกว่าสายพันธุ์อะไรนะ ไม่ใช่โพงกุหรอกครับมันเป็นปลาผิวเงานะเป็นคินนะ
Les deux, les deux sont bons.
Ça, on ne touche pas avec un bâton, ça va finir noir carbon chez nous.
Non.
โอ้ยนี่เจอของแปลกมาแล้ว โอ้โห
อะไรก็เป็น
ฮะนี่ไงของแปลกไงอย่างเงี้ยแหละ
แปลกเกิน
มันอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแล้วลูกค้าเขาอยากได้กันนะ
ที่ผมเห็นแวบๆราคาเท่าไหร่วะ
ไม่มีนะบ้านเราอะ
ใช่ ดูแบบ
บอกให้หายากนะครับ ไม่ค่อยได้เห็นกันง่ายๆนะครับ เสียดาย นี่เป็นโชวะ โชวะเด่นๆนะนะ
Hundred thousand female.
โชว์ตัวนี้สวยครับ โชว์ตัวนี้สวย
Fuck me, that's nice. Jimmy Black was quite tidy, you know, it mate.
หุ่นดีด้วย
Yeah, that's what you said. Yeah, that is nice. What are these?
See if it
Who are these?
Mariner.
บรรยากาศนะครับเป็นแบบ กลางแจ้งเลย
เปิดเก้า
โอเคขอพี่เบอร์อะไรนะ
สิบเก้า
เบอร์สิบเก้าอ้าว Thaicarp เบอร์ number สิบเก้า
แล้วมาบัตรพี่เล็กมาดิ
ประมูล อันนี้เป็นการประมูลใช่ไหม
ครับประมูลพี่ใส่
ยกยกยกใช่ไหม
ใส่ราคาเลยทีเดียว
โอเคมานี่ทางนั้นดูปลาก่อนนี่ของน้องเก้าเบอร์เก้านะครับของผมเบอร์สิบเก้านี่เก้าเหมือนกันเลยเราจะเก้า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  <laughs> มาเดี๋ยวเจอกันหน่อยวันนี้พร้อมลั่นครับ เมื่อกี้ยังไม่ได้ลั่นวันนี้เมื่อกี้กระสุนด้าน
อืม
<laughs> สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ขับรถออกมาจากฟาร์มโทรโซ่นะครับก็เข้ามาร่วมกับงานกิจกรรมปลาเป็นการรวมปลาจากหลายๆฟาร์มนะครับเป็นงาน ประมูลปลา ซึ่งจะเป็นงาน Nagaoka Sale นี่ครับแล้วก็นี่ครับฟาร์มที่เข้ามาร่วมในงานในครั้งนี้ เป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะที่ได้มาดูแล้วเราไปดูกันซิว่ามีปลาอะไรให้แบบน่าสนใจบ้างจะมีนี่จะมีปลาที่อยู่ในบ่อแล้วก็มีปลาที่อยู่ในถุงครับ อ่ะมาดูบ่อแรกเลยครับพามาชมแบบ เรียวๆไปพร้อมๆกัน ชัวขาวโจ้เลย มีชวะตัวนู้นหุ่นดี นี่ของฟาร์มอะไร เดี๋ยวดูก่อนว่าของฟาร์มอะไรครับเขาจะมีป้ายฟาร์มบอกอยู่ นี่ของมารุโดอ๋อ ของมารุโดค่อยฟาร์ม มีหน้าละซันเก้มารุเฮ้ย มีซันเก้สามตอนตัวหนึ่ง โคคูกิลินสามตอนตัวหนึ่ง อ่ะบ่อต่อไปครับ บ่อนี้ฟาร์มไปดูฟาร์มชื่อฟาร์มก่อน อ่ะอ่านว่าอะไร บ่อนี้จะเป็นปลาแบบวาไรตี้ปลาแปลกๆมีของแปลกอีกหนึ่งตัว มีของแปลกหนึ่งตัวมีใครเห็นบ้างไอตัวดำแต่ว่าแก้มแดงปากแดง อ่า นี่นะครับนี่นะครับ ไอ้น่ารักอ่ะ เอาไหม น่าสนใจนะครับ อืมบ่อนี้ บ่อนี้บ่อนี้ชอบตัวนี้ อ่าเดี๋ยวล็อกเป้าตัวนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวได้คิวประมูลนะครับผมได้คิวที่ อ่าผมได้ number สิบเก้า ก็เดี๋ยวถ้าเกิดเขาให้ใส่ราคาเดี๋ยวผมจะใส่เอาตัวนี้ครับน่ารักดี เผื่อฟุกเผื่อได้ครับ ไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยๆนะ ไปดูบ่อต่อไป อันนี้ของฟาร์มโนคามิ โนคามิก็จะเด่นๆโคกุ นี่ โนกามิบ่อนี้ ล็อกเป้าไว้ที่โคกุตัวนี้ครับ อ่า ล็อกเป้าไปพร้อมๆกัน โชว่าก็ ก็สวยนะแต่น่าจะเป็นตัวผู้ โคกุโนกามินี่คุ้นเคยมานานมากแล้วครับ สมัยนั้นบางกอกฟาร์มเอาเข้า เลี้ยงมานานเนี่ยผิวจะเป็นอย่างเงี้ยสว่างสว่างสวยนะ
ผิวโบ๊ะ ขาวโบ๊ะ
สวยมากเลย อ่ะดูบ่อต่อไป บ่อนี้ มิยาตุรา โอ้บ่อนี้ น่าสนใจก็คือตัวนี้อ่ะล็อกเป้าไว้ชวะดอยก็น่าสนใจ อ่าชวะดอยหนึ่ง
รับดี
ตัวนี้หนึ่งโอ้ชวะดอยตัวนั้นก็สวย
ไปกี่คน เบดี้กอยสวยดิ สวยสวย
บ่อนี้อะไร โอ้ แบนเก็บไว้หน่อยครับ กล้องร่วงขอบคุณครับ
ยังไม่นี่
อ่ามารุจู ฟาร์มของเพื่อนเราเอง
ตัวไหนสวยวะ มันดูโซโซอย่างวะ
มารุจู <laughs> แบบตามมาซื้อมารุจูนี่ Beautiful I love this
One of the best I this
อืม โอเคแล้วก็เดี๋ยวตันจู
And uh, body conformation really good.
อ่าฮะ
Hmm?
ไอ แย่งซีนกำลังถ่ายปลาโดนแย่งซีนเพื่อนเราไป อันนี้ฟาร์มอะไร
ปลาสวยครับพี่
บ่อนั้นเป็นบ่อของเพื่อนเราอีกครับ
แต่ละบ่อแบบ
นี่มารุจู อ่ะบ่อนี้ฟาร์มอะไรไม่รู้ดูปลาก่อนแล้วกัน
เมื่อก่อนมาฟาร์มไหน
น้องแบมชอบตัวไหน
ไม่เหลือเลยแล้ว
ปลาปลาไม่สวยแล้วก็ไม่ได้คิว
อืม
อืมบ่อนี้บ่อนี้สำหรับผมยังไม่โดน
ผมมาเฝ้าทุกวัน
ยังไม่ว้าว
อืมไม่โดน
ต่อต่อต่อจิบหาย
ของฟาร์มอะไรเอ่ย ของฟาร์มอะไร
กรุณาเข้าใจผมด้วย
ฟาร์มอะไรวะ ซากามากิอะไรไม่รู้ อันนี้เป็นปลาดอย
ติดไป ใหญ่ครับ
ดอยแล้วก็มีหลุดมาตัวหนึ่งที่เป็นเกล็ดนะครับ
ตัวนี้ดีครับสวย
โชว์เราอยู่ตรงนี้ตัวนี้ครับแต่ว่า
นี้นะคะคือเราใส่
น้องแบมจะประมูลนะสู้นะยังไงล่ะเอโค่ย
รอดูว่าจะได้หรือเปล่า
เออนี่แบมแบมเป็นคนชอบนะดูอ่ะ
ใส่สั่งราคาเปิด
อ่ะดูดูดูคุณภาพดูคุณภาพปลาให้เดี๋ยวให้พี่อมดูว่านี่ปลาที่น้องแบมแบบเลือกนะเอ้ยแล้วพี่พี่พี่อมมาชอบซุยๆด้วย นี่เป็นไงล่ะ นี่คือฝีมือของแบมนะเลือกนะเป็นไงล่ะ เอ้า ก็สวยอ่ะของฟาร์มอะไรให้พี่อมดูเอาว่าขายต่อพี่อมนะ ขายต่อเลยอ่ะขายถูกๆอ่ะลองไปเลี้ยงดู สุดท้ายจะแล้วจะรอดพวกเราก็ยังไม่ได้ลั่นไกแม้แต่นัดเดียว กระสุนนั้นด้านมาตั้งแต่โทรโซ่จนขึ้นมาที่งานนากาโอกะ ก็ยังไม่ได้ซื้อปลาแม้แต่ตัวเดียวครับ เรามุ่งหน้าขึ้นเขาไปอีกไปที่ฟาร์มยาเกนจิเป็นฟาร์มที่ผมนั้นตั้งใจจะมาล่าคาราชิไซส์ใหญ่ยักษ์ จะได้ลั่นกระสุนหรือไม่ติดตามรับชมได้เลยครับ กลับลงมาที่ ยาเกนจิอีกครั้งหนึ่งครับ เห็นเขามีปลาใหม่มาลงแต่ว่าไม่ไม่เยอะนะเป็นปลาไซส์ใหญ่ เดี๋ยววันนี้แวะเข้าไปดูใหม่อีกรอบนะครับมีผมบอกว่ามีปลาใหญ่มาลง แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมจะมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นปลาที่ถูกเลือกไปละ นี่ก็ขายไปละ โอ้โหคาราชิตัวใหญ่มากครับ เมื่อวานเรามาดูคาราชิตัวใหญ่บ่อนู้น โอ้โห ตัวนี้น่าจะมี เก้าสิบเซนได้ครับ คาสกิสวยจังเลย โอ้ไม่เหลือปลาแล้วครับไอ้คาราชิตัวใหญ่ๆที่เมื่อวานมาดูนั้น ไปหมดละ เหลือแบบไซส์ กลางๆหน่อยหนึ่งไซส์กลางๆนี่ประมาณสักเจ็ดสิบกว่านะ อ่ามีโคกุตัวนี้มาใหม่โคกุตัวใหญ่ เก้าสิบเซนได้ ก็มีพวกโคกุ อะไรพวกนี้นะครับซึ่งยังไม่ใช่เป้าหมายเป้าหมายของผมฟาร์มนี้คือผมสนใจ อ่าคาราชิ อ่ะแล้วมีปลาบ่อนี้มาเพิ่มขึ้น นิดหน่อย อ่า โมชิกิ จินลิน อาซากิ อืม ขาวดำเป็นตัวนึงครับอยู่ข้างใน ปลาที่ตัวใหญ่ไปหมดแล้วอะ พอปลามาเพิ่มเห็นนะครับตัวโคกุตัวใหญ่นั้น หน้าวันไซส์เก้าสิบเซน คาราชิตัวใหญ่เมื่อวานที่เราเห็นนั้นก็ถูกขายออกไปเกือบจนเกือบจะหมดแล้วนะเหลือไม่กี่ตัวนะ แต่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมจะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าพรุ่งนี้จะมีการลากปลาคาราชิขึ้นมาร้อยกว่าตัวซึ่งผมจะเป็นคนเลือกไม้ที่สามอ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเจอกันครับวันนี้ มาดูคร่าวๆก่อน อาสกิ อันนี้แวะมาดูก่อนเฉยๆแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อจากนี้เราจะไปฟาร์มไอ้นี่ครับ พาไปดูอาสกิแบบขั้นเทพที่ยามาจู แต่ละวันก็จะมีลูกค้ามาซื้อเรื่อยๆนะครับวันที่เราเห็นปลาบ่อนี้ที่มีคาราชิตัวใหญ่ๆเยอะ ขายไปจนเหลือรู้สึกจะเหลืออยู่แค่ตัวเดียวที่ตัวใหญ่ๆ ตัวนี้ขายไปแล้ว ไม่อยู่แล้วนะตัวนั้นเจ้า ตัวที่เราดูไม่อยู่แล้วนะ ไม่ใช่ตัวนี้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวนี้โครงสร้างดีกว่า
แต่นี่ใหญ่กว่า
อืม
ไม่น่าจะ
ย้ายไปนู่นแล้วย้ายไปข้างนอกแล้ว
ตัวนี้มันเป็นเป็นเป็นหน้าตายังไง
อ่ะสำหรับปลาคาราชิของยากิจิเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันอีกทีหนึ่งครับวันนี้ก็แวะมาดูนิดนึง ที่เห็นเห็นเนี่ยนะครับประมาณสักเก้าสิบเซนได้นะ ใหญ่มาก โอเคครับเดี๋ยวไปฟาร์มกันต่อ